สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ดร.ชาลอนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ จุ๋มจิ๋มแคมป์ นะฮะบรรยากาศนะครับที่ตำบลวังชมพู อำเภอเมือง จังหวัด เพชรบูรณ์นะฮะกับบรรยากาศ บริเวณลานนะครับอ่างเก็บน้ำนะฮะท่ามกลางขุนเขา แล้วก็นี่นะฮะ <coughs> นี่ฮะ มีแคมป์นะครับหมูกระทะ นะครับบรรยากาศ นะฮะซึ่งเป็น ตลาดชุมชนนะครับที่ตำบล วังชมพูนะฮะ กับบรรยากาศนะครับโอ้โหท่านผู้ชมน่านั่งมาก ต้องมาต้องเร็วนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเขาปิดแค่3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะฮะ อยู่บรรยากาศนะครับ สวัสดีครับผมดร.ชาลอนะฮะ บรรยากาศนะครับเด็กๆก็เล่นสนุกสนานไป นะฮะ ท่านผู้ชมครับที่บรรยากาศนะฮะท่ามกลางหุบเขา ใครจะเชื่อว่าครับมีหมูกระทะ <laughs> นะ มีหมูกระทะที่อร่อยและได้บรรยากาศนะครับท่านดูนะครับบรรยากาศนะฮะ แล้วก็ข้างบนก็สามารถที่จะตั้งแคมป์เป็นที่พักได้ นะฮะที่ อบต.วังชมพู อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะผมพาดูบรรยากาศนะฮะนี่คือบรรยากาศของ แขกนะครับที่มาพักผ่อนในช่วงของวันหยุดยาวนะฮะ บรรยากาศดีครับหมูกระทะที่นี่นะครับอร่อยแล้วก็ได้บรรยากาศอร่อยมากนะฮะ บรรยากาศแพงนะฮะ ตอนนี้เราเดินชมบรรยากาศก่อนนะฮะ สั่งเบียร์เลยด้วยนะ บรรยากาศนะครับท่านผู้ชมครับ <coughs> ธรรมชาติสวยงาม ที่นี่เลยนะครับวังชมพูนะครับจิ้มจุ่ม แคมป์วังชมพูนะครับ บรรยากาศนะครับ อยากท่านมาสัมผัสกับธรรมชาติ ที่เขต วังชมพูอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะ <coughs> นะฮะเด็กๆก็เล่นกันไป ดีนะฮะ โรแมนติกมากท่านผู้ชมครับบรรยากาศนะฮะพักผ่อนกับครอบครัว วันนี้วันหยุดนะฮะพรุ่งนี้น่าจะเยอะเพราะว่า เป็นวันแม่นะครับสถานที่น่าจะแน่นนะ จัดยาวแบ่งได้แบ่งโซนได้นะครับถ้ามา 2-3 คนก็แบ่งโซนกันไป แต่จะมาเป็นครอบครัวก็สามารถที่จะ ต่อหรือเสริมโต๊ะได้นะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมฮะเนี่ยดูบรรยากาศนะฮะหมูกระทะ เอาละฮะ เป็นไง โอ้โหเอาละฮะแล้วโต๊ะที่4นะครับ
พี่บอกหนูสิหนูจะได้
บรรยากาศ ครับหลังจากที่เดินมาเยอะแล้วก็พัก ดูบรรยากาศนะฮะท่านผู้ชมครับบอกเลยได้ว่า มาที่นี่นะครับไม่ผิดหวังนะครับไม่ว่าจะมาแบบครอบครัวหรือมาแบบ คู่รักกันสองคนก็ได้นะฮะ หน้าดำนิดหนึ่งครับเมื่อวานไปตีกอล์ฟมา <laughs> นะ สวัสดีครับผมดร.ชาลอนะฮะก็สบายๆบรรยากาศ นะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่า เจอฝนเจอแดดเข้าไปที่นี่นะฮะ อากาศเปลี่ยนแปลง ดูข้างหลังฮะ เป็นไง
อุ้ยเตลิดรถ
อย่าเพิ่งเอียงเอียงมันเอียง
หนูดูแต่ฝั่งนี้ลืมดูฝั่งนี้
ครับพักผ่อนนะฮะพรุ่งนี้เดินทางกลับกรุงเทพมหานครว่าด้วยภารกิจหน้าที่การงานกันต่อ นะฮะมีเรื่องราวที่จะคุยกันอีกเยอะ นะ พักผ่อนฮะ บอกทำไมหน้าคล้ำจังอ๋อเมื่อวานไปตากแดดมา <laughs> เมื่อวานตีกอล์ฟทั้งวัน นะฮะแล้วสัมผัส แดดอ่อนๆนะฮะในช่วงของประมาณสัก4 โมง 5 โมงนะฮะก็เลยทำให้ นะครับ ค่อนข้างที่จะ ร่างกายนะครับได้พลังงานจากแสงอาทิตย์เยอะเช่นเดียวกัน วิวสวยครับ วิวสวยมากเลยครับ มาแล้วไม่ผิดหวัง
น้ำแข็งใส่ดิเบียร์
ที่นี่นะฮะ บริเวณ วังชมพู นะครับ จุ๋มจิ๋มแคมป์ หมูกระทะปิ้งย่างที่นี่เลยครับ แล้วก็สัมผัสที่เหมือนกับมีอ่างเก็บน้ำด้วย นะมีหมูกระทะบรรยากาศผมว่าหน้าหนาวนี่นะน่าจะเป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่ง ที่ทางด้านของ นักท่องเที่ยวนะฮะ จะหาที่สัมผัส
ทำไมไม่แพ็คไม่ว่าเวลาอะไร
โอเคนะฮะ